เป็นลิ้นต่อบังโคลนหน้านะครับนี่ครับ ยาวยาวขึ้นมานะครับ ก็ยาวเยอะอยู่ครับ นะครับก็กัน เศษหินเศษทรายเศษโคลนครับที่จะไปโดนที่เครื่องครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ติดตั้งง่ายครับโดยไม่จำเป็นที่ต้องเจาะรูใดๆนะครับ จะออกแบบมาเพื่อให้แบบไม่ต้องเจาะรูนะครับ ข้างล่างก็จะเข้าล็อกของมันนะครับแล้วก็ มี ชุดยึดตรงจุดซ้ายจุดนี้ซ้ายขวาครับแน่นครับ นะครับแน่นมาก นะครับ ติดตั้งเองได้เลยนะครับง่ายครับ นะครับอันนี้จะเป็นของชุดหน้านะครับ ส่วนอีกอันจะเป็นข้างหลังนะครับนี่ครับ ชุดหลังก็จะเป็นนี้นะครับในชิ้นนี้ครับ ก็ยาวมาข้างล่างเลยนะครับ ก็กันโคลนกันหินดินทรายนะครับกระเด็นเข้าโชคนะครับแล้วก็รวมไปถึงกันด้านข้างด้วยนะครับ นี่ครับด้านข้าง จะมีเสริมมาด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ครับด้านข้างครับ ดีครับชิ้นนี้ดีมาก